ห้า โรคมะเร็งยอดฮิตที่พบบ่อยในผู้ชายไทย มีดังนี้ มะเร็งปอด สาเหตุหลักเกิดจากการสูบบุหรี่ แต่ผู้ที่ไม่เคยสูบก็มีความเสี่ยงเช่นกัน โดยผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบ หายใจผิดปกติ เจ็บหน้าอก เสียงแหบ ไอเรื้อรัง มะเร็งต่อมลูกหมาก มักพบในเพศชายอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยมักมีอาการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะมีเลือดปน มะเร็งลำไส้ใหญ่ ปัจจัยเสี่ยงได้แก่ ชอบอาหารไขมันสูง ไม่ค่อยรับประทานผักผลไม้ สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ น้ำหนักเกิน มะเร็งตับ ปัจจัยเสี่ยงได้แก่ การดื่มแอลกอฮอล์ การติดเชื้อในตับ ผู้ที่เป็นไขมันพอกตับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน มะเร็งศีรษะและลำคอ เช่น ช่องปาก ไทรอยด์ กล่องเสียง โพรงจมูก ปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือ สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ มีแผลเรื้อรังในช่องปาก ติดเชื้อบางชนิด
สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ทางการนะครับ at sign D R J A M E
at sign D R J A M E นะคะ at sign DrJAME ค่ะ
ในทางการเนี่ยอย่าลืมใส่แอดเดี๋ยวไปติดคนอื่น ตรงนี้สำคัญนะครับ